แกงเขียวหวานไก่ ใครทำก็อร่อย เป็นเมนูที่ทำให้ใครกินก็ติดใจกันทุกคน โดยเฉพาะโอป้าโอม่านะคะ เวลามาทานข้าวที่บ้านทีไรก็จะ request เมนูนี้ตลอด ใบโหระพาหลังบ้านก็น่าจะตัดได้เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว ส่วนใบมะกรูดแช่แข็งนี่ก็สะดวกมากค่ะ อยากใช้เมื่อไหร่ก็หยิบมาใช้ได้เลย ไม่ต้องกลัวเน่า มามิจะดึงก้านออกแล้วก็หั่นฝอยนะคะ เพราะว่าเราชอบกินใบมะกรูด แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าชอบแบบฉีกก็ฉีกไป แกงเขียวหวานของเราวันนี้ก็ใส่หน่อไม้ดองกระป๋อง เปิดออกมาแล้วเราก็จะเอามาล้างกับน้ำร้อนก่อนสองสามน้ำ จะให้อร่อยถูกใจอนามัยก็ต้องไม่ถูกลืมนะฮะ เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปเล็กน้อย แล้วก็รอให้กะทิแตกมันนะ ถึงจะใส่เครื่องแกงลงไป แต่ถ้ารอนานแล้วกะทิไม่แตกมันสักทีก็ใส่ใส่ลงไปเถอะ เพราะว่ากะทิกระป๋องกะทิกล่องเนี่ยมันไม่ค่อยแตกมัน เราก็จะใส่กะปิลงไปเล็กน้อยนะคะ เพิ่มความอูมามิแล้วก็มิติให้กับแกงเขียวหวานของเรา จากนั้นก็ใส่อกไก่ลงไปผัดนะคะ บ้านเราก็ต้องมีทั้งอกไก่แล้วก็เนื้อสะโพกในหม้อเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลา อย่างบางคนทำแกงเขียวหวานเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เติมน้ำลงไปนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ เพราะถ้าใช้กะทิสดเราก็จะมีหางกะทิให้เติมใช่ไหม แต่กะทิกล่องไม่มีไง เราก็จะเติมน้ำแทน เพราะว่าถ้าไม่เติมไปเนี่ยแกงเขียวหวานมันจะข้นแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเลี่ยนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ อย่างที่บอกว่าทำอาหารไม่มีผิดมีถูก มีแต่อร่อยกับไม่อร่อย มาดูซิแกงเขียวหวานวันนี้ Daddy ให้กี่คะแนน
It's perfect. 10 out of 10. And I love that it's so spicy.
10 เต็ม 10 อีกแล้ว เฮ้อ